ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายรวดเร็วโอนไวมีใบจริงต้องพาโชคลอตเตอรี่ออนไลน์เท่านั้น
ดุดันไม่เกรงใจใครจริงๆครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงมาตรฐานเอาไว้ได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ เปิดบ้านถล่มนอตติงแฮมฟอเรสต์ 3-0 ประเดิม 3 คะแนนแรกในช่วงหลังจากพักเบรกให้กับศึกฟุตบอลโลก โดยในเกมดังกล่าวนะครับปีศาจแดงถือว่ามีผลงานที่ไฉไลพอสมควร เป็นฝ่ายเดินหน้าไล่ล่าประตูแทบจะฝั่งเดียว อีกทั้งนักเตะหลายๆคนก็โชว์ฟอร์มได้อย่างเฉิดฉาย ว่าแล้วขอบสนามของเราจะพาไปเก็บตกประเด็นต่างๆ หลังเกมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดว่ามีเหตุการณ์ไหนน่าสนใจกันบ้างไปลุยกันเลยครับเริ่มต้นที่การจัดทัพครับการจัดทัพทางฝั่งทัพปีศาจแดงเจ้าบ้านของเอริกเทนฮากนั้นถือว่าเซอร์ไพรส์แฟนบอลมากพอสมควรครับด้วยการขยับลุคชอเข้าไปยืนเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟร่วมกับราฟาเอลวารานทั้งที่ข้างสนามเนี่ยมีแฮร์รี่แม็กควายที่เป็นปราการหลังอาชีพเป็นตัวเลือกนะครับส่วนฟูลแบ็กเนี่ยเป็นไทเรลมาราเซียกับอารอนวันบิซาก้าครับส่วนนักเตะตัวที่เหลือครับก็จัดชุดตัวจริงที่ดีที่สุดลงสนามกองกลางก็จะมีกาเซมิโร่คริสเตียนอีริกเซนส่วนแผงเกมรุกมีบรูโน่แฟร์นันด์สมาคัสแรดฟอร์ดอันโตนีและอัลโตนีมาซิยาวครับข้ามมาที่ฝั่งฟอเรสต์บ้างนะครับไฮไลท์คงอยู่ที่การกลับมาเยือนถิ่นเก่าที่ปลุกปั้นเขาขึ้นมาอย่างเจสซี่ลินการ์ดที่เพิ่งย้ายออกจากทีมไปเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาส่วนที่เหลือก็ใช้ชุดเดิมๆครับนำมาโดยเรนานโรดี้และก็โรเมโอเฟลเลอร์ครับประเด็นต่อมาครับแมนยูครองเกมทั้งหมดเลยต้องบอกว่าเป็น 90 นาทีที่แมนยูไนเต็ดสามารถครองทุกอย่างเอาไว้ได้ทั้งหมดนะครับก่อนจะค่อยๆลำเลียงเปิดเกมรุกเข้าใส่ผู้มาเยือนอยู่เรื่อยๆจนกระทั่งมาประสบความสำเร็จจากลูกเตะมุมลูกสูตรที่แยบยลดีเหลือเกินครับทั้งคนจ่ายอย่างเอริเซนที่ราวกับชั่งน้ำหนักมาก่อนแล้วรวมไปถึงแรดฟอร์ดที่วิ่งมาพื้นที่ว่างได้อย่างเหมาะเหม็งเหมาะเหม็งเลยทีเดียวเชียวซึ่งจังหวะดังกล่าวนะครับถ้าลองสังเกตดีๆเนี่ยจะเห็นว่ามีวารานคอยหลอกล่อให้พลางดึงตัวประกบและความสนใจจากแข้งฟอเรสต์จนทำให้เกิดประตูสุดสวยดังกล่าวละครับส่วนเกมที่เหลือนะครับก็เป็นเจ้าบ้านที่ดูดีกว่าอย่างชัดเจนแม้ว่าฟอเรสต์จะมีจังหวะโต้ตอบอยู่บ้างโดยจังหวะซัดไกลของไรอันเยสที่ DKR ต้องใช้หน้าอกเซฟแต่ว่าที่เหลือเนี่ยก็ไม่มีอะไรมารบกวนเกมรับของยูไนเต็ดสักเท่าไหร่ครับสถิติหลังเกมระบุนะครับว่าแมนยูไนเต็ดเป็นฝ่ายครองบอลมากถึง 65% อีกทั้งหาจังหวะจบสกอร์ได้ 8 ครั้งส่วนการจ่ายบอลต้องบอกว่าต่างกันคนละครึ่งเลยนะครับปีศาจแดงเนี่ยจ่ายบอลไปถึง 632 ครั้งส่วนฟอเรสต์ทำได้เพียง 314 ครั้งเท่านั้นประเด็นต่อมาครับลุคชอกับการเล่นเป็นเซนเตอร์อาชีพหนึ่งในเรื่องเซอร์ไพรส์ในเกมนี้ของยูไนเต็ดคือการขยับลุคชอเข้าไปยืนในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟเพราะทีมยังคงไม่มีลิซันโดมาร์ติเนสทว่าถ้าให้นึกคิดก่อนเกมว่าเทนฮากจะมาสูตรนี้คงเหลือเชื่อไปหน่อยใช่ไหมครับอย่างก่อนเกมที่ดวลกับเบอร์ลี่ในลีกคัพเนี่ยก็ใช้คาเซมิโร่ถอยลงมาเล่นซึ่งจากการคาดการณ์ก่อนเกมเนี่ยสื่อหลายๆสำนักก็คิดว่าจะมาในแผนเดิมแต่เทนฮากเลือกแหวกเลยครับขยับแบ็กซ้ายอาชีพมาเล่นแล้วชอดันเล่นได้ดีดักเก็บจังหวะบอลได้อย่างเนียนกริบเลยหลังจบเกมครับเทนฮากออกมาเปิดเผยว่าการขยับชอไปเล่นในพื้นที่ดังกล่าวนั้นมาจากการที่นักเตะเสนอตัวเข้ามาเองว่าสามารถลงเล่นในตำแหน่งดังกล่าวได้เนื่องจากที่ผ่านมาทีมขาดแคลนผู้เล่นในตำแหน่งดังกล่าวซึ่งถือว่าเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างยอดเยี่ยมครับสถิติเกมนี้ของชอเจ้าตัวสัมผัสบอลไปมากถึง 118 ครั้งแย่งบอลได้ 11 ครั้งเคลียร์บอล 2 ครั้งและสกัดบอลได้ 3 ครั้งเรียกว่าเป็นฟอร์มขัดตาทัพที่ไม่เลวเลยนะครับประเด็นต่อมาครับตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขุมกำลังลงตัวครับเกมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาต้องยอมรับนะครับว่านักเตะยูไนเต็ดหลายคนสามารถงัดผลงานที่ยอดเยี่ยมออกมาได้แบบถ้วนหน้าอย่างที่กล่าวไปคนแรกก็คือลุคชอใช่ไหมครับกับบทบาทเซนเตอร์ฮาล์ฟก็ยอดเยี่ยมวันบิซาก้าเริ่มยกระดับตัวเองได้มากยิ่งขึ้นหลังหายจากอาการบาดเจ็บกลับมาส่วนแดนบนก็ฉายไลพอสมควรทั้งมาคัสแรดฟอร์ดที่ยิง1จ่าย1ในเกมนี้รวมไปถึงอัลโตนี่มาซิยาวที่เบิกสกอร์ได้อีกครั้งอีกคนที่ต้องออกปากชมถึงความยอดเยี่ยมคือคาเซมิโร่ที่เป็นหัวใจของยูไนเต็ดอย่างแท้จริงครับทั้งจังหวะลงไปเล่นเกมรับหรือเปิดเกมรุกก่อนนำมาซึ่งประตูที่จ่ายแบบสวยๆให้กับเฟร็ดซัดปิดกล่อง 3-0 ครับผลงานของคาเซมิโร่ที่แสดงออกมามันบ่งบอกชัดเจนว่ายูไนเต็ดขาดนักเตะสไตล์นี้มาอย่างยาวนานกองกลางที่เนียนในเรื่องอ่านเกมสามารถไว้ใจได้แถมเปลี่ยนจากรับเป็นรุกได้ทุกจังหวะส่งผลให้แผงมิดฟิลด์มันแน่นหนาขึ้นอย่างชัดเจนครับมองไปทางไหนก็เจอแต่พี่เกษมยืนอยู่เต็มไปหมดเลยแหละครับประเด็นสุดท้ายครับโปรแกรมหฤโหดรออยู่หลังชัยชนะแบบงดงามของยูไนเต็ดหลังจากนี้จะเข้าสู่ช่วงโปรแกรมสุดหรรษาหฤโหดของพวกเขากันแล้วนะครับซึ่งมันก็จะค่อยๆไต่ระดับมากขึ้นเรื่อยๆนะความโหดเนี่ยเริ่มตั้งแต่บุกไปเยือนวูฟแฮมตันครับที่แปลงโฉมใหม่ปรับอยู่ในมือของคูเล่นโลเปเตกีต่อด้วยเล่นในบ้าน3เกมติดพบกับบอร์นมัธเอเวอร์ตันใน FA ครับต่อด้วยเชลตันในลีกครับจากนั้นครับ14 มกราคมเปิดบ้านดวลแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อด้วยให้หลังเพียงอาทิตย์เดียวต้องยกพลบุกไปเยือนอาร์เซนอลจากฝูงฟอร์มแรงในตอนนี้เรียกว่าจากนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนมกราคมปีศาจแดงต้องลงสนามมากถึง6เกมเลยนะครับซึ่งน่าสนใจว่าเทนฮากนั้นจะมีการปรับเปลี่ยนทีมอย่างไรและแมนยูไนเต็ดจะยังคงรักษาผลงานมาตรฐานที่ยอดเยี่ยมเอาไว้ได้หรือไม่ครับ
ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายรวดเร็วโอนไวมีใบจริงต้องพาโชคลอตเตอรี่ออนไลน์เท่านั้น